ก่อนที่เราจะเดินทางข้ามจังหวัดกันนะคะ พี่ๆนานาในวงนะคะ ก็ได้ทำการรดน้ำดำหัวในวันสงกรานต์ก่อนออกเดินทางค่ะสำหรับงานนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราไม่ติดงาน
ค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ที่เราได้มาที่นี่ค่ะ แต่คราวที่แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราติดงานก่อนแล้วก็เลยไม่ได้มาทำการบรรเลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านับจริง
เพราะ
ๆนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองที่เราได้มาค่ะ
และ
สถานที่ที่เรามาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือวัดหนองกระทุ่มจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะถ้าใครที่ติดตามเราตั้งแต่แรก
ก็
ๆ เลยก็จะรู้นะคะว่าครั้งแรกที่เรามาที่นี่เนี่ยนั่นก็คือปีที่แล้ว
ก็เนี่ย และแล้ว
ปีที่แล้วที่เรามานะคะ ชุดเครื่องดนตรีเนี่ยก็จะเป็นชุดเครื่องดนตรีไทยล้วนๆเลยก่อนๆนะคะ
ช่วง
ก็ยังไม่ได้มีดนตรีสากลเข้ามาประยุกต์แบบตอนนี้จนหลังๆนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้ให้กับคนที่ชื่นชอบเรามากก็เลยได้มีการเพิ่มเครื่องดนตรีสากลเข้าไปด้วยค่ะท่านเจ้าภาพงานนี้นะคะ
ก็ขึ้น และ
ก็ได้แจ้งเราว่าได้ติดตาม TikTok เราตลอดได้รับรู้พัฒนาการต่างๆ
เลย
ในเรื่องของการนำเครื่องดนตรีสากลเข้ามาแน่นอนนะคะ
และ
ครั้งนี้เนี่ยเราก็จัดชุดเครื่องดนตรีไทยแบบประยุกต์มา โดยใช้ชุดเครื่องมอญทั้งหมด
ค่ะ
ห้า โค้งนั่นเองการบรรเลงวันที่
ทำ
สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานี้เอง การบรรเลงนะคะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สามโมงเป็นต้นไปไปจนถึงเวลา สี่ เมื่อบรรเลงเสร็จจนถึง
ทุ่ม
สี่ทุ่มนะคะ ก็ตีตรงกลับบ้านที่จังหวัดปทุมธานีเลยค่ะ ก็บอกเลยนะคะว่ากว่าจะกลับถึงเนี่ยก็ประมาณตีหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
และ
ทางเราต้องกราบขอบพระคุณทางคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านเลยดูแลและต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีมากๆดูแลในเรื่องของอาหารการกินอย่างครบถ้วนรางวัลน้ำใจให้กับนักดนตรีทุกท่านเลยนี่ยังไม่พอนะคะ
ที่ ดู มอบ แค่
ยังได้รับของฝากเป็นเมลอนทุกคนเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ
และ
ต้องกราบขอบพระคุณมากๆที่อยู่กับเราจนจบ ถึงแม้จะจบงานก็ยังไม่ไปไหนนะคะ
งาน
อยู่กันจนยกเครื่องขนเครื่องเสร็จจนกลับบ้านค่ะ ก็ขอบพระคุณคนจังหวัดสุพรรณบุรีที่น่ารักกับคนจังหวัดปทุมธานีด้วยนะคะ
ค่ะ